สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน <coughs> ผู้ติดตาม ลาวพัฒนาปูขุน สู่ขู่สู่คนเนาะ เป็นจังไดร่ำรวยกันบ่เมื่อวานในวันที่สิบสอง มื้อนี้วันที่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อ บ่ายของเป็นบ่ายของวันที่สิบสาม กรกฎาคม มื้อนี้ ปูขุนสิได้ จัดลาวพัฒนาสู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม ผู้รอคอยนะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่กะ เข้าเลข วินนะพี่น้องเนาะศูนย์สามสี่เลยไหมเลี่ยง สวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูโหลดผิด แต่ว่าจับ ตัวจอนั่นตัวร่องเต็มๆสามสี่พี่น้อง เลขวินกับศูนย์สามสี่เลยเลี่ยงเลยเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวบนเลี่ยงตรงๆเลยเลี่ยงไปเลย เลขวิน สามตัวตรงเขาเต็มๆพี่น้องเนาะ แตกเต็มๆลูด บ่เข่า เป็นยังไงพี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันบ่ผู้ติดตาม ผู้ ติดตามปูขุนอยู่ ว่าถึงจะได้กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าก็ต้องมี ก็ต้องเข้าตัวจอตัวจอกับว่าแม่นตัวกัน เป็นตัวสำรองว่าสำรองก็มีตัวเดียว เมื่อวานนี่ปูกะ <coughs> จัดไป ลาวพัฒนา รอบวันที่สิบสองปูก็จัดไป เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักกะจัดไป ศูนย์สามสี่นี่จอเลยเลี่ยงไปเลย สามตัวตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาเลี่ยงกันเขางาม แล้วก็ห้าเจ็ดแปดเก้า จับคู่ขึ้นอันดับแรกเลยสามสี่เป็นตัวร่องตัวตัวเด่นร่อง แปดสี่เป็นตัวกัน เจ็ดแปดตัวกันเก้าเจ็ดตัวกันเก้าศูนย์ตัวกัน เจ็ดห้าตัวเด่น ห้าศูนย์ตัวเด่นรูดเจ็ดรูดห้าเนาะพี่น้องสองตัว รูดลุดพี่น้อง แต่ว่าตัวจอนี่กับตัวตัววินนี่เลี่ยงกันเลยเนาะพี่น้องนะเขาตรงตรงสามตัวเลขสามตัวก็ให้มาปุ๊กก็ให้จัดให้ ศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ สี่ตัวก็สี่ศูนย์เจ็ดห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์ สี่เก้าห้าศูนย์ หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็ มา เอา วันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อของวันที่สิบสี่เด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ ใส่กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสิบหกพารวย channel เด้อพี่น้องกับช่องตาขุนพารวย ลาวแตก สามตัววิน สองตัวจอตรงๆพี่น้องบ่แม่นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อแตกตรงๆสามสี่ศูนย์สามสี่เลขวิน สามตัว มื้อวันที่สิบสี่วันศุกร์ที่สิบสี่นี่สิเป็นตัวใดก็เข้ามาส้มมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเชียร์มาแชร์มาให้กำลังใจปูหลายๆคน บอกหมู่บอกพวกมานำบอกพี่บอกน้องซุ่ม ผู้ใดอยากผู้ใดติดตามลาวพัฒนากะเข้ามาเบิ่งมาล่ำมารวยกันสุขุสุคนอยู่ดอกตีละ เลขก็บ่หลายคู่พี่น้องมีหกเจ็ดคู่หนึ่ง เที่ยวนี้กะ สิบ่หลายคู่ก็สิซ้ำเก่านั่นละบ่เกินเก่าดอกนะพี่น้องเนาะอยู่ประมาณเก่าบ่เกินเจ็ดพี่น้อง เอาไผเข้ามาแล้วกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้ผิดพลาดเวลายามปูปล่อยที่เด็ดๆออกไป ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมีโชคมีลาภคือเก่ามันมันคือเก่าดวงดีๆคือเก่า ร่ำรวยร่ำรวยคือเก่าเด้อเอามาเบิ่งลาวพัฒนาวันที่สิบสี่ กรกฎาคม งวดที่แล้ว หกโต ออก แปดเก้าหนึ่ง ศูนย์สามสี่นะพี่น้องนะ บนออกศูนย์สามสี่ล่างออกหนึ่งศูนย์ เขามาเบิ้งเขามาเชียร์เด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เด้อ เขามาเชียร์เขามาเบิ้งกันมา เมื่อนี้ เลขตั้งหลักเลข วินก็มีคือเก่าละพี่น้อง ทิมเลขวินบ่ได้ดอก เพื่อพี่น้องอยากเอาไปจับกันเอง เลขตั้งหลักเลขเคียงกะ บนล่าง ถ้าเทียพี่น้อง เอฟ ซี อยากเอาไปจับกันเองกัน จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขเคียงเลขตั้งหลัก ศูนย์ สาม ห้า เที่ยวนี้เฮ็ด เที่ยวนี้บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ จัดบ่หลาย บ่แม่นว่าตั้งจัดหน่อยจัดหลายเดิมัน เข้ามาซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่บางเที่ยก็แปดตัวพุ่น จนมีผู้คอมเมนต์ว่าเลขหลายปานนั้นให้จังได๋ก็ถืก มันบ่แม่นจังซาน ผู้นั้นก็สิบ่เบิ่งล่ะติเนาะมึงส่งเพราะว่าเพิ่นว่าเลขหลายโต ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ผู้มัก ผู้ติดตามดอกผู้ติดตามก็มีอยู่ผู้ว่าติดตามก็ เพิ่นว่าเลขหลายก็บ่เพิ่นก็ไปดอกเพิ่นก็บ่มาเบิ่งซั่นล่ะ ผู้เบิ่งยังก็มีอยู่อ้าว มีห้าตัวพี่น้องงวดนี้ บ่หลาย ศูนย์สามห้าเจ็ดแปด เลขวิ่ง วิ่งลูดเลยพี่น้องเลยวิ่งลูดเลย วิ่ง เลขวิ่ง สาม ห้า ลูด เที่ยวที่แล้ว วิ่งบ่ติดไหม ติดเลขตัวจอพุ่นไหม ก็เข้าตัวร่องอยู่หรอกว่าเนาะ ลูดสามหาวิ่ง เด่นสามเลยพี่น้อง เด่นสามรองหานี่ เลขรูดนี่ เอาเด็ดเด็ดมึงกันนะเที่ยวนี่เป็นจังได เด็ดมาแล้วเขามาเต็มเต็มเห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้เฮกันแล้วสามสี่ศูนย์สามสี่ เที่ยวนี้คือสิเป็นศูนย์สามห้าที่ตกตั้งหลักนี่ซะ เอาเป็นยังกับเป็นกันแล้วเนาะ ว่าแต่มันเข้ามาว่าแต่ได้ โชคได้ลาภให้พี่ให้น้องให้ได้เอาจับคู่พี่น้อง จับคู่ จับคู่ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์ ศูนย์เจ็ด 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 ห้าศูนย์ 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 จักตัวหนึ่งสองสามสี่ยังอยู่สี่ตัว ห้าศูนย์ สามห้า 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 แปดห้า แปดห้า ห้าเกะ แปดห้าแปดสาม แปดสาม แปดสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สามตัวสี่ตัวก็มีคือเก่าละพี่น้อง เพื่อเขางามๆมาเนาะก็ได้รวยกันเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี รวยสามตัวสี่ตัวได้พี่น้องเด้อ ปั๊บเข้าไปก็ได้เงินแสนเงินล้านกันได้ป้ายแดงกันแล้วเนาะ ถ้าเขา เคยเข้ามาแล้วสามตัวของปู่คุณ เมื่อวันที่สิบสองนี่ก็เขาสามตัวเลี้ยงให้เลยอยู่วิน แต่ว่าบ่ได้จับออกมาในทางนอก บัดนี้ก็ สามตัว หก สามห้า หกสามห้า ห้า เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดไม่ลืม ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ สี่ตัวพี่น้อง เข้ามาก็เอาเงินล้านเลยเนาะพี่น้องเนาะ สี่สี่ตัว สี่ตัวหก หกหก สามห้า สามห้า หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า ห้า ศูนย์ สี่ตัวสามตัว ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ด ห้า แปด ไว้อะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปแบบนั้นก็เอาเนาะอันใดพี่น้องอันใด ปูขุน มือผ้าไป ตั้งหนังสือว่างามนำเนาะพี่น้องเนาะเอา แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง วันที่สิบสอง แตกแตกเต็มเต็มมาแล้วเนาะพี่น้องสามสี่ศูนย์สามสี่แตกเลี่ยงกันมาเลยเลขเลี่ยงศูนย์สามสี่อยู่บนเลยพี่น้องเลขเคียง คือจังศูนย์สามหาอยู่เดี๋ยวนี้ละ เอาไปลองเบิ่งหาเทียบเป็นศูนย์สามสี่หาเทียบเป็นคือศูนย์สามสี่ศูนย์สามห้า เลขวิ่งกะ ศูนย์สามเลขวิ่งกะสามกับห้าสำเร็จพี่น้องเด้องวดนี้เด้อก็ได้วันที่สิบสี่ เอาไปเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่แล้วก็ กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด แล้วไอ้ ลาวพัฒนาปูขุน แม่นแม่น แตกคักๆบางหนึ่งหันสามตัวสองตัวเลย แตกเต็มเต็ม รวยกันละเนาะ มีคนมาแจ้งข่าวอยู่ปูอยู่ว่ารวยได้อยู่ มันอยู่ว่าสั่น เมื่อวันที่สิบสี่ของเลขตะเคียงเลขตั้งหลักก็มีพี่น้อง มีหามีหาตัวว่าหลายพี่น้องเอ้ยเที่ยวนี่ หน่อยๆเข้มเข้ม หน่อยๆเข้มเข้มเนาะพี่น้องเนาะ เลขตั้งหลักก็มีเลขวินก็มีศูนย์สาม ห้าเจ็ดแปด จับคู่กับศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์ สามห้า แปดห้าแปดสามห้าเจ็ด เจ็ดคู่พี่น้อง จัดตัวเด่นเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวดังเลยจัดตัวเด่นเลย กลมเด่นเลยพี่น้อง ฟันธง ตัวเด่นฟันธง สามห้า ให้สามกลมไปเลยพี่น้อง ฟันสามกลมไปเลย ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ ฟันให้สามกลม มันอีกตัวร่อง ตัวกันตัวกันว่ามันตัวร่อง ตัวกันก็ให้ระวัง เล่นสามคูพี่น้องเที่ยวนี้เล่นสามคู ตัดสินใจขาด ตัดสินใจ ลงส้นมาได้คู่เดียว ได้ให้สามคู่ไปเลย ตัดสินใจไม่ได้มักมัดสุคู ที่เอามานี่มักมัดสุคูพี่น้องที่ออกมานี่ก็เลย ตัดสินใจว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ บานี้ก็ สามตัวเก่ง หกสามห้า กลมเลย สามตัวร่องอันนี้เป็นร่องเนี่ยเป็นร่องเป็นร่อง อันนี้ก็เป็นเก่งคือกันพี่น้อง เอาขีดสี่เหลี่ยมไปเลย เก่ง ตัวนี้ร่องพี่น้อง ร่อง เอาบาดนี้ เที่ยวนี้คักๆแล้วพี่น้องเอ้ยสามตัวสี่ตัว บนล่างจัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อจัดหนักเด้อพี่น้องเด้อ สามกลมจัดหนัก เอาทบทวนอีกทีหนึ่ง ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเคียงบนล่างกับศูนย์ สาม ห้า เจ็ด แปดมีห้าตัวพี่น้อง จับคู่กับศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดกลมเด่น ห้าศูนย์กลมเด่น สามห้ากลมเด่น แปดห้ากัน แปดสามกันห้าเจ็ดกัน วิ่งรูดสามห้าเด่นสาม สามตัวก็มี หกสามห้า กลมเด่น ห้าศูนย์เจ็ดล่อง เก้าห้าศูนย์ล่อง สี่ตัวหกหกสามห้าเด่น หกห้าศูนย์เจ็ดเด่นไอ้ล่อง หกเก้าห้าศูนย์ล่อง เอาไปน้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วกะ สกสกมันหมานอีกเด้อคือวันที่สิบสอง ได้ถึงได้จอเต็มเต็มพี่น้องได้บนเต็มเต็มสามสี่ศูนย์สามสี่ เขาเลี่ยงหน้ากระดานเข้าไปเลย เด็กวิน ศูนย์สามสี่ ห้าเจ็ดแปดเก้าไปเลย เขาเรียกเลี่ยงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาสเตทเลี่ยงไปเลยศูนย์สามสี่เขาข้างหน้าเลยเต็มเต็ม เอาพี่น้องผู้ใดโชคดีผู้ใดร่ำได้รวยกะ ส่งข่าวมาให้เห็นในเด้อเมื่อนี้ คันเห็น ผู้ใดร่ำผู้ใดรวยก็ได้สู้ได้โชคดีกะส่งข่าวมาแน่บอกมาแน่ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนสุขสกมันหมานเด้อวันที่สิบสี่ ให้ร่ำรวยกันสุขูสุคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ เฮงเฮงปังปังกัน ร่ำร่ำรวยๆกันเด้อพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี